อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ผู้ในรายการ Scooter rama ครับโรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศกับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
หนุ่มวันนี้เรา ทำทีว่าโดยสารมาทางเรือ
มาทางเรือ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าปากน้ำโพนี่ตรงนี้เลย
ของจริงเลย
ของจริงเลยวันนี้มีการต้อนรับ
นะครับ
ที่แสนอบอุ่นเขาว่ากันว่านะ
จาก พี่น้องนครสวรรค์
ครับผม
นะชื่อก็บอกแล้วนครสวรรค์
เป็นสวรรค์ของคนเล่น Scooter
ดินแดนรถเทพครับหมอ
อ่ะฮะ วันนี้ เมื่อกี้เขา เห็นนะ เดินขึ้นมาปั๊บเห็นปุ๊บเลยเขาจัดแถวเรียงเราเลย
นะครับ
โอ้โหมันเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากโดย Scooter มากหน้าหลายตามากมายวันนี้เรานัดใครไว้ก่อนที่เราจะพูดคุยกันครับ
นะ วันนี้เรานัดกลุ่มนครสวรรค์ Scooter
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มอีกเก่าแก่กลุ่มหนึ่งของเมืองไทยเลย
ครับ ครับ
นะหมอนะ ช่วงเนี้ยทีมนครสวรรค์เนี่ย
กระแสเขาแรงนะเขาเดินทางทั่วประเทศ
ผมว่าฮอตที่สุดในประเทศแล้วไอ้เรื่องเดินทางเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องซื้อรถเนี่ยครับฮอตมากเลยครับ
ไปดูวิถีทางการซื้อรถการเล่นรถการออกทริปการซ่อมการอะไรต่างๆของเขาเต็มๆกันดีกว่าวันนี้ถ้าทางเทปเดียวไม่จบ
ได้หมอ โอ้มหากาพย์ครับ
เดี๋ ยวนี้เห็นละมีหน้าหนวดอีกคนหนึ่งนะ
อ้าว
ไปดูไปรู้จักเขาด้วย
เพื่อนผมเอง
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือที่บอกเพื่อนนะหนุ่ม
รอนานไหมเนี่ยครับ
ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วคุณ
เมื่อเช้าครับ
รอนาน
โก้ได้ไหมครับ
นี่บอกว่า
อ๋อ
โทรมาบอกว่านั่งกินเหล้าร้องแต่เมื่อคืน
ท่าทางนี่ค้างกันที่นี่หรือเปล่าครับจัดรถไว้ขนาดนี้
เปล่ามาเมื่อเช้ามาเมื่อเช้าครับ
มาครับ
นี่รถนี่ไม่ได้เซ็ตเลยใช่ไหมครับแบบว่าเรียงกันเป็นระเบียบเลย
ดูอิดโรยไปนะ
นะฮะวันนี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนอื่นเลยจะหนุ่มมาแนะนำมาบอกว่าดินแดนแห่งเนี้ยเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์เนี่ยเป็นสวรรค์ของคนที่เล่น สกูตเตอร์
นะ รถเทพรถเทพ
รถเทพรถที่หายากรถที่อะไรต่างๆมักมารวมตัวกันที่นี่มันจริงหรือเปล่าครับคุณโก้
จริงครับมีแค่ไม่กี่คนที่เล่นลึกๆนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็มี
อืม
หลากหลายที่เล่นแบบหลากหลาย
จริงๆแล้วการรวมตัวของกลุ่มเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ปี 1999 ที่แบบว่ารวมกัน
ปี 1999 ครับ
รวมกันแบบกลุ่มเล็ก
ครับ
ปีเดียวกับนครผม
เออกำเนิดปีเดียวกับ Scooter นครปฐม
ๆก็คือรวมกันไม่มาก
นครผม
ครับ
หลังๆก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
ครับผมอ๋อจุดเริ่มต้นปี 1999 ตอนนี้ก็โอ้10กว่าปี
15 ปี
15 ปี
15 ปี
ๆจะขึ้นปีที่15เนี่ย
ครับผมอ่ะขยับกันมาเริ่มตอนแรกเลยเนี่ยมีกี่คันอะไรยังไงครับ
กลุ่มตอนแรกก็มีแค่10กว่าคันครับ
10 กว่าคันครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นหลักร้อย
ตอนนี้ เป็นร้อย
ครับบางคนก็มีเป็น10คันขึ้น
เพราะว่าผมเชื่อว่าในหนึ่งคนที่เล่นเขาไม่ได้มีรถคันเดียว
ใช่บางทีก็เป็น10กว่า7-8 คัน3คันอะไรเยอะครับ
นะฮะ วันนี้คร่าวๆนี่มาเอามาโชว์ให้เราดูประมาณนี้ใช่ไหม
ครับประมาณ
เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปรู้จักกับสมาชิกรู้จักอะไรเขาก่อนดีกว่าไหม
ได้นะว่าแต่ละคนแต่ละคันเนี่ย
หนุ่ม อืม
เพราะว่าแต่ละคันผม
เขามีเรื่องราวยังไงบ้าง
ก็กล้าพูดได้หมอครับ
ใช่ครับ
ครับ
ว่า แค่รถมันไม่พอครับ
ครับ
มันต้องคุยกับเจ้าของด้วย
อ่าว่าเป็นยังไง
เพราะแต่ละคนนี้ที่มาที่ไปนี่ปาฏิหาริย์พอสมควร
เดี๋ยวรอกันสักพักนี่ผมเห็นลูกทีมเขาทานข้าวกันอยู่
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวระหว่างนั้นปั๊บให้เขาเซตกันให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่า
ได้
โอเค
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ครับเราก็ขออนุญาต กับทางกลุ่มว่าคือเราออกไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มีเสียชีวิต
ท่าทางเราจะไม่สุดทางนู้นแน่นอนอาจจะมีเป็นลมแดดตายก่อนเลยว่า
มีเสียชีวิตครับ มีเสีย
ขออนุญาตขยับเข้ามาให้ชมกันทีละ5คันว่าเป็นยังไงบ้าง
นะเอาแบบสวยๆใจเย็นๆครับผม
เริ่มต้นกันที่คู่แรกก่อนดีกว่า นี่ครับสองฝั่งนี้
เอาคันไหนก่อนดี
คันนี้ก่อนดีกว่าครับ
คันนี้นะครับสีเขียว
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับแนะนำตัว
ครับ
ครับ
หน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวุฒิพงษ์ขันทองครับ
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้ขี่อะไรมา
ตัวนี้
เวก้า 50ครับ
เอก้า50
นะครับ50 cc
พี่หนุ่ม ไอคอนเทนต์เนี่ยสองอันเนี่ยผมสงสัยว่ามันต่างกันยังไงครับเจ้าเวก้าสองคันเนี่ย
คันนี้กี่ซีซี50
50ครับ
ครับ
คันเหลืองเท่าไหร่ครับ
ก็50 cc ครับ
นะครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยอันนี้มาจากแรมเคียร์หรือเปล่าครับนี่ใช่ไหมครับ จากแรมเคียร์หรือว่าจากของนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อโอครับ
คือโกนะครับอ่ะมันต่างกันยังไงครับเจ้าหนุ่ม
ก็เนี่ยครับก็เป็นรถที่แบบ ที่ทำออกมาในยุคเดียวกับพวก small frame
อืม
ก็คือลดซีซีลงมา
ครับ
นะครับเพื่อให้แบบว่าผู้หญิงใช้ได้ใช้งานสะดวกอะไรเงี้ยครับ
ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งของแลมเบต้า
ครับ
ที่อาจจะหน้าตาแปลกหน่อยผมเรียกมัน ET นะเมื่อก่อน
ออกกุ๊กกิ๊กน่ารักครับหมอ
กุ๊กกิ๊กน่ารักนะครับขอบคุณมากสำหรับของวันนี้มาดูทางด้านหลังนะครับชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวรบกวนทางนี้เลยครับ
โอ้โห
ชื่ออะไรอ้วนนะครับ
อ้วนครับ
อ้วนนะครับ
ใครเรียกบอกผม
ผอมครับจริงๆแล้วผอม อ่ะฮะ
ก็เคยเจอเขาก็เรียกกันอย่างนี้
ใครเรียกบอกผม
วันนี้เอาอะไรมาโชว์เราครับ
เอาผมเป็น PX ครับผม
PX
XL1 แต่ว่าแบรนด์ส่งไป XL2
อัพรุ่น
ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมนะส่วนใหญ่คนได้ PX มาแปลงทุกคน ก็ตัวนี้ที่เห็นหลักๆนะครับก็โอ้โหเป็นมีไอ้ของแต่งไอ้ตะแกรงมันทำเองแล้วครับหรือว่า
ก็เป็นงานของรุ่นพี่อะครับ
จริง
ทำในบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆจะเป็น
ดูแปลกตาไปนะ
มันจะเป็นจริงๆมันมีของจริงมีเป็นของวิกาโน่
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากว่าไอ้ของจริงเนี่ยมันทำจากอลูมิเนียม
อ
ปัญหาของมันคือมันรับ
ืม
dead load ได้ต่ำ
ครับ
ไม่ค่อยแข็งแรง วางปุ๊บหัก
อืม
มาถึงเมืองไทยแปลงร่างใหม่
อืมเป็นเหล็กเลย
เหล็กน้ำพีเลยครับ
โอเค
นะครับ
มันถึงคันนี้นะหนุ่มสุดหล่อของผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เลยครับชื่ออะไรครับ
ผมหนุ่ยครับผม
อ๋อคุณหนุ่ยนะครับ รู้สึกว่า
พิมพ์นิยมอีกคันหนึ่ง
มีไปทะเลาะกับคนอื่นบ่อยแล้วนี่ชิวนี่กันมีเรื่องหรือว่าไงครับ
ครับ เอาไว้กัน
ดูใหญ่กว่าเขา
ครับผม
แต่งแนวแบบว่าที่บ้านหิมะตกอะหมอ
อืม นี่ถ้าใส่โอเวอร์โค้ทนะ
หิมะตก โอเวอร์โค้ท
ยาวหน่อย fur หน่อยนะได้เลยพ็อปนี้
นะ นึ กอยู่อังกฤษ
ครับผม
นะครับ เจอชิวอันนี้เข้าไปก็
อ่ะ มีความพิเศษอะไรบ้างครับสำหรับรถคันนี้
ก็เป็น T200E เดิมๆอะครับไม่ได้ทำอะไรมาก
ครับ
ปีไหนครับตัวนี้
ก็
T200E
น่าจะเป็นปี9กว่ามั้งครับก็ไม่แน่ใจ
อืม
ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น 98 แล้วครับ เพราะเป็นตัว Autolube แยกแล้ว มีตัดมือไหมครับตัวนี้
ไม่มีครับผม
นะครับ
เฮ้ยดูสังเกตยังไงครับเจ้าหนุ่ม
ก็คือมันจะเป็นยุคหมอ
อันนี้กุญแจจะอยู่นี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ไอเนี่ยไอกุญแจอยู่เนี่ย PX ส่วนใหญ่ก็เป็นกุญแจตรงนี้แหละแต่เราดูตรงนี้ครับหมอ
ครับ ครับ
Autolube แยก
อ๋อ
ถ้า Autolube แยกปุ๊บมันจะมีเดือย Autolube ออกมานิดนึง เป็นถังโต้ลุกใช่
ด้านนี้
ถังโต้ลุกอยู่ใต้ถังน้ำมันอีกทีหนึ่ง
อืม
มันจะเป็นปี 98 แล้วก่อนที่จะเป็น
ครับ
FL แล้ว
ถือว่า ตามหลักการใช้งานหรือว่าอะไรทั่วไปเนี่ย PX คือกลุ่มหนึ่งที่เป็น touring แบบว่า เต็มรูปแบบเหมือนกันนะ
ผมว่าเป็น used car เลยแหละ
เป็น use เลยใช่ไหมครับ
เป็น use แบบ daily use ใช้ทุกวันน่ะ
ที่ทำไมถึงเลือก PX
ผมคิดว่าการใช้งานของมันค่อนข้างจะลงตัวกับการกับผมของตัวผมนะครับ
ครับ
เพราะผม เลือกมาตัวนี้เลือกมาวิ่งวิ่งทางไกลอ่ะ
มี PX นี่คันแรกเลยป่ะหรือว่า
ใช่ครับผมคันนี้คันแรกของผมครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อกิตครับ
กิตนะครับผมมากับ
สเตล่าครับครับ
สเตล่านะครับผมอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วที่ไทยเจริญ
นะ 150 cc นะครับ ตัวนี้เป็นไง
นี่ซื้อจากไทยเจริญเหมือนกันไหม
อ่าใช่ครับ
แล้ว
ยังไงครับ
รถคันนี้ขี่มากี่ปีแล้ว
ขี่เพิ่งได้ประมาณ7 เดือนครับ
แล้วปกติเนี่ยขี่สองจังหวะอยู่หรือขี่สี่จังหวะเลย
ตอนแรกขี่สองจังหวะขายไปแล้วครับก็มาเล่นตัวสเตล่า
แล้วถามนิดนึง feel ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
มันก็ได้อะครับมันก็เหมือน
เพราะอะไรถึงเลือกสเตล่า
อืม ผมว่าโฉมมัน
ถามแบบคนเล่นได้ไหมถามตรงๆเลยได้ป่ะ
เออเออ
เอาแบบฟันธงให้คนทางบ้านรู้เลย
ผมชอบโฉมมันแบบโฉมเดิมอะครับอะไรเงี้ย
ทำไม ไม่ซื้อ PX เล่นสเตล่า
อืม
อืม
อยากรู้จากคนใช้อ่ะ
ก็พูดไม่ถูกครับเนี่ย
คือหนึ่งเนี่ยเซล่าเนี่ยคนใช้จะคิดว่าหนึ่งเราได้รถป้ายแดงปะ
มัน ใช่ครับออกห้าง
เป็นรถใหม่
เออรถใหม่ออกห้างอันที่หนึ่งแต่อันที่สองสามสี่ต้องถามคนใช้แล้วว่า
อ่า ครับ
มันก็จบดีอะครับผมว่าขี่ไปออโต้ลุก
อืม
ความเร็ว
ก็ไม่ต้องความเร็วก็ได้ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
maximum speed
110ครับผมเคยขี่ได้ครับ
110 ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่จะเลือกเล่น Scooter แล้วก็
รถใหม่ป้ายแดง
นอกเหนือจากเวสป้าและเมต้ามันก็ยังมีเจ้าตัวนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ก็คือรถใหม่ป้ายแดง
อืมจริงๆฐานการผลิตที่สำคัญอยู่ที่
นะครับ เติมมาอย่างเดียว อินเดีย
อินเดีย
อินเดียครับ
นะครับจิโนวา
จริงๆถ้าเป็นรูปแบบของพี่นะพี่เคยคิดตอนที่มันออกมาใหม่ๆเลย เห็นหน้าตาเห็นอะไรมันปั๊บพี่จะหนุ่มถ้าเราเปลี่ยนดั้งถ้าเรา
เปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว
เปลี่ยนพวกนี้ปั๊บ
เปลี่ยน มันจะกลายเป็น PX
PX นะ PX นะได้อยู่เหมือนกันนะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตเอา5คันนี้ไปเก็บตรงนู้น
นะ
เปลี่ยนมาดูอีก5คันเพราะผมเชื่อว่าแถวกลางๆเนี่ยมีตัวเด็ดอะไรไม่รู้อ่ะโดนใจผมอยู่แล้วผมมองผ่านแวบหนึ่งผมว่าไอ้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
ว่า ไปโอเคเดี๋ยวดูอีก5 คันครับ
เดี๋ยวคันนี้ย้ายมาดูอีก5คันครับว่าเป็นยังไงต่อไปใน Scooter Rama กับนครสวรรค์ Scooter Club ครับ สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร